สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพามาตรงห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีสถานีห้าแยกลาดพร้าวนะครับ นี่คือสกายวอล์กนะครับ จากหน้ายูเนียนมอลล์ไปสถานีห้าแยกลาดพร้าวตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ซึ่งบรรยากาศดูเงียบเหงามากเลยนะครับ ซึ่งเขาเปิดพื้นที่ให้จองค้าขายนะครับ แต่ถ้าจองก็ไม่รู้จะมีคนเดินเยอะหรือเปล่าครับ นั่นคือทางขึ้นของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีพหลโยธินนะครับ ผมเดินมาไม่ค่อยมีคนเดินผ่านเลยนะครับ นานๆทีจะมาสักคนนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ และนี่คือห้างยูเนียนมอลล์นะครับ ซึ่งข้างๆก็จะมีการก่อสร้างตึกนะครับ ไม่รู้ตึกอะไรนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดตัดนะครับ ซึ่งเป็นสะพานข้ามไปจากยูเนียนมอลล์ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ไปตรงสถานีรถไฟฟ้าห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ซึ่งจุดข้างหน้าก็จะเห็นมีคนเดินอยู่แล้วครับ พลุกพล่าน ซึ่งคนออกมาจากห้างยูเนียนมอลล์นะครับ แล้วก็เดินไปสถานีรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็เดินจากเซ็นทรัลนะครับ สวัสดีครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปยูเนียนมอลล์นะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปเซ็นทรัลนะครับ ตรงไปก็ไปสถานีรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในยูเนียนมอลล์นะครับ ไปดูเส้นทางรถไฟฟ้าจากมุมด้านบนกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ นี่แหละครับ มุมด้านบนนะครับ ก็จะเห็นรถไฟฟ้ากำลังวิ่งอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ